เอาละครับ Over Top Up กับ FC 24 ภาคใหม่ของพวกเรานะครับ อย่าลืมนะครับ มีผู้ติดตามมากมายจดบริษัทชัดเจนแถมยังมีรีวิวอีกเต็มๆนะครับ พิมพ์ใน Google ได้เลยว่า Over Top Up ช่องทางติดต่อมากมายบนหน้าจออย่าลืมทักไปหาได้เลยนะครับ Over Top Up ครับ และ fifacoin.com กับภาค FIFA ภาคใหม่ที่รออยู่ EA Sport FC 24 ลดสูงสุดถึง 20% มาแล้วนะครับ search Google พิมพ์ fifacoin.com เข้าไปและกด Pop Up มีของ Pre-order ลดราคามากมายให้ท่านเลือกสรรนะครับ และอย่าลืมครับกรอกโค้ด ZEALX เหมือนเดิมลด 5% ครับ fifacoin.com ครับผม เอาละครับ และนี่คือโพคารี่สเวทเครื่องดื่มไอออนดิ้งมีประโยชน์มากมาย ดื่มได้ตลอดไม่ว่าจะออกกำลังกายแห้งไม่สบายตัวร้อนเพื่อความสดชื่นหรือจะเล่นเกมหัวร้อนก็ตามนะครับ หาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นท็อปมินิบิ๊กซีและออนไลน์จาก Shopee Lazada ได้หมดจัดไป เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมมาเปิดแพ็คฮีโร่ก่อนแล้วค่อยอัปเดตนะ เพราะว่าผมอัดคลิปต่อกันเอา เนื่องจากว่าเกมเนี่ยมันอัปเดตแพ็คที่สำหรับคนที่ pre-order ก่อนโปรโมชั่นวันที่ 22 สิงหาเนี่ย เข้าแพ็คในเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในแพ็คเนี่ยประกอบด้วยการ์ดผู้เล่นหญิงและชายที่เป็นยูฟ่านั่นเองนะครับ เป็นฮีโร่ที่ถูกอัปเกรดมาจากตัว base เป็นการ์ดยูฟ่านะครับ แต่การ์ดนี้อัพพลังไม่ได้นะ เพียงแต่มีการปรับเท้าปรับ skill move ข้างในด้วย ผมเนี่ยพยายามที่จะดู status ให้แล้ว แต่ว่ามันยังดูไม่ได้ เดี๋ยวคงจะต้องไปดูในคลิปต่อๆไปนะครับ เพราะว่าเกมมันเอาแพ็คเข้ามาก่อนเวลา แล้วก็ณวันที่ผมอัดคลิปเนี่ย มันไม่มี status บอก ก็ตัวที่มีเนี่ย จะเป็นยังไง status ยังไง เดี๋ยวเราต้องไปดู วันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เปิดหัวสัก2แพ็คของคุณโอ๊ตก่อนนะครับ เปิดหัวเจิมเลย เปิดซิงเลย ซองนี้ซองแรกแล้วเป็นทางด้านทีมชาติ อ้าว CFN วันโก้คานูหรือเปล่าแบบนี้ คุ้นๆ การ์ดจะสวยงามแบบนี้มาในแบบ collab กับ Marvel นะครับ พลังวิ่ง 82 เอางี้ ผมยังไม่รู้อะไรเลย ผมไม่รู้ spoil ด้วย เท้า up หรือเปล่า ไปดูกันนะ เท้า up หรือเปล่าสำคัญตรงเนี้ย เท้า up ไหม ดูซิ status ครั้งแรกเลยนะ ดู status ไม่ได้ด้วย โอ้โห คือผมบอกแล้วว่าตอนเนี้ย เกมมันทำไม่เสร็จอะทุกคนเข้าใจไหม ผมถึงบอกคนดูเข้ามาถามในไลฟ์ว่าเปิดเลยเปล่า ผมบอกว่าขอเปิดตีหนึ่งเพราะว่าผมดูอะไรไม่ได้เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวตีหนึ่งผมมาดู status ทีละตัวให้อีกทีแล้วกัน แต่อะเอางั้นผมขอวิเคราะห์การ์ดเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์สายฟ้าวิ่งข้างหลังนะ การ์ดปีนี้การทำ dynamic ภาพ dynamic หรือแอนิเมชันในส่วนของเอฟเฟกต์การ์ดเนี่ย ผมว่าทำได้ดีหลายการ์ดแล้วนะครับ สวยกว่าปีก่อนๆ เพราะว่ามันแบบเนี่ยเห็นไหมมีควันมีไฟฟ้าพุ่งออกมาจากด้านหลังนะครับทำให้การ์ดค่อนข้างจะมีชีวิตชีวาทีเดียวนะครับสำหรับภาคนี้ มาเปิดแพ็คที่2ครับนะตอนนี้มัน error กันลุงตุงนังก็อันนี้เป็นของ PC นะผมให้ดู PC 1 PlayStation 1 แพ็คคนละ1ไปเลยนะครับก็แพ็คเดียวกันนะขอคนละตัวแล้วกันผมอยากดูหลายๆตัวนะครับ ไป แพ็คที่2ครับผมขอเปิดเต็มจอเลยดีกว่าเอาแบบ ภาพสวยๆนะครับ PC มัน frame rate ดี เอาละครับเป็นทางด้านของโปรตุเกสงั้นเหรอเป็นปีกซ้ายด้วยนะครับ <laughs> ทุกคนมันก็น่าจะ เรียกว่า แพงอยู่อะตัวเนี้ยใช่ไหม ผมอาจจะไม่ตื่นเต้นมากแต่ผมพนันได้เลยว่าราคามันน่าจะสูง สำหรับเปาโลฟูเต้เพราะว่า1ผมดู playstyle บนหน้าจอนะครับ playstyle เป็น control sprint หรือ technical สีทองเนี่ยเป็น playstyle โกงนะครับแล้วอย่างที่2คือ dribbling บนหน้าจอเนี่ยสูงถึง94นะ สูงถึง94อ่ะ วิ่งสูงถึง94ผมไม่รู้หรอกว่าคือตอนนี้มันดูราคาดูอะไรไม่ได้แต่ผมเดาว่าตัวนี้ น่าจะแพงนะบาสถามว่าพลังได้ไหมอัพไม่ได้อยู่แล้วนะครับอัพไม่ได้อยู่แล้ว ภาคก่อน น่าจะแพง มันก็จะ error กันตามปกติแต่เราจะดู dribbling 96 AGI 94 sprint เอยอะไรเอยสูงหมดเลยนะครับราคายังไม่ขึ้นหรอกแต่แพงแน่ๆมีความเป็น playmaker สูงมี playstyle วิ่งเป็น rapid 1มีจับบอลดีมีจ่ายบอลสั้นแรงมีเลี้ยงค่อนข้างคล่องแคล่วและมีอีก2อันที่ดูไม่ได้เพราะมัน bug อยู่นะครับ เท้า3แต่ skill 5ดาว work rate high low ตัวนี้แพงแน่ๆ นะแพงแน่ๆ ผมไม่รู้หรอกว่ามันเท่าไหร่เพราะมันจะยังไม่เข้าเกมมาแต่ผมว่าแพงแน่ๆนะแพงแน่ๆก็ยินดีด้วยนะครับอันนี้คือวิเคราะห์จากนั่งเทียนวิเคราะห์นะเพราะว่าการ์ดจะไม่เข้าเกม หวังว่าน่าจะชอบนะครับ ไปรอมันพลังมันมาอีกทีแล้วกันนะครับ เอาละครับสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอัปเดตจริงๆจังๆนะหลังจากที่ผมเปิดแพ็ค ฮีโร่อันนี้ไปอ่ะ UCL คนดูไปเนี่ยตอนแรก status มันยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเรามาดู status กันนะครับว่าเอ้ย มันมีใครเป็นยังไงอัปเกรดอะไรกันมาบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมขยายหลบแชทให้นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็เราเปิดไปแล้วนะ2แพ็คช่วงต้น stream ต้นคลิปนะครับ เราได้เห็นแล้วว่า ก็มี rate คล้ายๆเดิมนะมีดีๆบ้างไม่ดีบ้างเดี๋ยวเรามาดูตัวพลังก่อนแต่เดี๋ยวก่อนจะดูเนี่ย วันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างนะวันนี้มีซองอัปเดตค่อนข้างที่จะเยอะนะมี Year Review อันเนี้ย คือเป็น Player Pick ที่มีทั้งตัวแจกฟรีแล้วก็ตัว SBC มาให้เราได้ลุ้นกันนะครับซึ่งมีซอนทึงมินด้วยตุลาคมครับเฉพาะเดือนตุลาไม่มีเป้ ถามว่าทำไหมผมไม่ทำนะถ้าไม่มีเป้ให้ลุ้นนะครับก็ทำได้1ครั้งต่อ1วันแล้วทำได้เป็นเวลา4วันนั่นเองนะครับก็ มีคนว่ามันแตกตลอดแล้วใช้ rate 87 ใบหนึ่งด้วยผมเองขอข้ามนะครับใครทำก็ทำนะ Daily Login อ่ะ อันนี้เนี่ย คุณต้องทำนะต้องทำตลอดนะทำทุกครั้ง ทำทุกครั้งที่เข้าเกมผมจะย้ำตลอดนะครับใช้การ์ดกากใบหนึ่งลงไป แค่นี้คุณก็จะได้รับ quest เรียบร้อยง่ายๆนะ87 Mix Campaign ผมเปิดได้กากไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอคิดดูก่อนแต่ว่าไอ้ที่ผมทำแน่ๆเลยเนี่ย มันคือแพ็คนี้ครับ โอเค Mix Campaign บางคนทำได้เป้มีโชว์ในกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซกลุ่มอะไรกันด้วยก็ ทำได้นะถ้าคุณมั่นใจในดวงเนี่ยมันทำได้วันละครั้งเนี่ย เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยวันนี้ผมอาจจะลองร่วมลุ้นด้วยแล้วกันนะเพราะว่าไอ้อันใหม่ผมไม่เอานะครับก็เดี๋ยวผมมาร่วมทำนี้ด้วยสักแพ็คหนึ่งแต่ว่า หลักๆผมจะทำ83คูณ10อันนี้ก่อนนะครับเนื่องจากว่า แพ็คนี้เนี่ยมันได้ fodder ขึ้นมาเยอะแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วลุ้นเล่าได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำนะเดี๋ยวดูพาดูก่อนเรามีนักเตะใหม่มา2คนเป็นโอตาวิโอแล้วก็เมาคอมนะเป็นในส่วนการ์ด Showdown Showdown เนี่ยย้ำอีกครั้งนะสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นมือใหม่หรือไม่รู้นะครับ Showdown เนี่ยเป็นการ์ดที่จะมีผลกับบอลจริงนั่นเองเป็นการ์ดแทงบอลนะครับถ้าชนะจะบวก2ถ้าเสมอจะบวก1แพ้ก็ไม่บวกเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย มันเป็นลีกซาอุนะโอตาวิโอไม่ได้อยู่ลีก โปรตุเกสแล้วนะครับ โอตาวิโอเท้า4 4 work rate high high นะครับ status ก็เรียกว่า สำหรับผมก็คือเฉยๆแต่ว่า play style เนี่ยดูดีเลยนะครับอันนี้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่ว่าเมาคอมครับ เมาคอมนี่ต้นภาคเห็นว่าตึงนะเห็นว่าตึงขอดูพลังให้ครับราคาประมาณ 60,000 นะผมเห็นในฟุตบินเมื่อกี้แต่วันนี้เราจะดูในนี้แหละนะครับ เมาคอมเนี่ยมี control sprint มีวิ่งกวดเร็วมีจ่ายบอลดีมีปั่นโค้งด้วยนะแล้วเท้า4 skill 4เห็นว่า ไอ้การ์ดพวกนี้นะครับในอนาคตอาจจะไป EVO ได้ก็ได้นะครับถ้าทำไว้ก็ไม่เสียหายถ้าใครจะเล่นลีกนี้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าใครทำแม็กซิแมงไว้ผมว่าข้ามดีกว่าถูกไหมแม็กซิแมงก็คงจะดีกว่าอยู่แล้วนะครับถ้าใครทำแม็กซิแมงก็คือข้ามไม่ต้องไปซีเรียสนะข้ามได้ข้าม มา เดี๋ยวเราทำแพ็ค2แพ็คนะครับแต่ว่า ก่อนที่ผมจะไปทำเนี่ยผมจะ พาไปวิเคราะห์ในส่วนของไอ้การ์ดฮีโร่ที่เพิ่งเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำ83คูณ10กันแบบว่า3แพ็คต่อเนื่องไปเลยนะครับ เรามาดูนะครับว่า การ์ดฮีโร่ที่เข้ามาใหม่พลังเป็นยังไงผมขอดูละเอียดหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะได้เอาไปดูได้ว่าที่ตัวเองเปิดได้มันดีไหมเดี๋ยวเราดูของบอลชายก่อนก็แล้วกันนะครับว่า พลังเป็นยังไงไล่มาเลยนะครับเวสลีย์ชไนเดอร์ครับเวสลีย์ชไนเดอร์นี่เท้า5 skill 5เลยเหรอ โอ้โห เอาจัดๆนะเวสลีย์ ยังอยู่ลีกกันโชเหมือนเดิมนะครับ แต่เวสลีย์ของเราเนี่ย เจ้าของคนเกือบจะได้บัลลงดอร์ในปีที่เขาคว้า3แชมป์นั่นเองนะครับ เอาเวสลีย์มาเป็น skill 5แล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกของพ่อหนุ่มเท้าช่างทองคนนี้เนี่ย ความเร็วบวกมาเป็น85แล้วก็ ความอึดบวกเลี้ยงดีจับบอลดีจ่ายดียิงฟรีคิกคมมี play style จ่ายบอลแทงแรง จ่ายบอลเลียดแรงแม่นจ่ายบอลไกลแรงแม่นสีเงินโยนแรงแม่นสีเงินมีฟรีคิกสีเงินมี power shot สีเงินจับบอลดีขาดแค่เรื่องการเลี้ยงระยะทางไกลเท่านั้นเองนะครับถ้าพลิกตัวในระยะสั้นๆเขาก็เหมือนชาบี้เนสต้านั่นแหละนะแล้วก็จ่ายบอลได้2เท้า บวกกับ skill move 5ดาว เรียกว่า ดูดีทีเดียวนะครับดูดีทีเดียวนะใครที่เป็นสาวกแล้วก็อยากจะได้ตัวแจ่มๆลิงง่ายๆฮีโร่ของกันโชเขาน่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับ มีคนถามว่าแพ็ค UCL ได้จากอะไรได้กับ pre-order ก่อนวันที่22นั่นเองนะครับ มาดูต่อครับ จันลูก้าเวียรี่นะครับเท้า4 skill 4เหมือนเดิมก็น่าจะกลางๆนะครับความเร็วสูงดียิงดี แข็งดีแต่ว่าเลี้ยงผมว่าน่าจะไม่คล่องเท่าไหร่แล้วก็จ่ายบอลไม่ค่อยดีด้วยถามว่า meta ไหมก็น่าจะไม่ meta เท่าไหร่เลี้ยงไม่มีวิ่งไม่มีนะครับเป็นอึดเป็น power shot มง ตัวนี้ก็กลางๆนะแต่ก็ถือว่าเกรดมาได้ดีนะครับเอาเบดี้เปเล่ครับดาวบวกไหมไม่บวก work rate ยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ความคล่องสูงนะตัวนี้ก็น่าจะมีราคาที่ดีนะครับเพราะว่ามี play style วิ่งทั้งหมดเลยแล้วก็ผมว่ามันก็ยังไม่สุดตรงมันเสียตรงเมื่อมันไม่มีเลี้ยงสีเงินซะอย่างต่ำๆนะแม้ว่าจะเลี้ยงคล่องก็ตามก็ ใช้ได้นะเพราะว่ามันอยู่ลีกเอิงมันก็ลิงก์ได้ตัวนี้ก็น่าจะมีราคาเพราะว่ามันคล่องนะครับ ลิซ่าลาซูมีคนเปิดได้เยอะนะครับเท้า3 skill 3 work rate high high สำหรับแบ็คถือว่าเยี่ยมแล้วนะครับถือว่าเยี่ยมแล้วความอึดขนาดนี้ความเร็วขนาดนี้สามารถใส่สมอเพิ่ม strength กันเป็นเกือบ90ได้นะและคูณมีเสียบมีสีทองมีจากอากาศเคลียร์บอลได้มีวิ่ง quick step จรวดกระชากดีมีโยนบอลมีจ่ายบอลไกลผมว่าดีครับลิงก์ง่ายด้วยนะสำหรับลิซ่าลาซูฝรั่งเศสชุดรุ่งเรืองนะ คาร์ลอสเตเวสนะครับ เพิ่ม skill move เป็น5ดาว โอ้โหแล้วมี control sprint แถมอยู่พรีเมียร์ลีกอะ น่าเล่นโคตรๆนะครับเท้า4ไม่พอมี skill move 5ดาว up มาแบบตึงๆนะครับใส่ hunter น่าจะยิงคมเต็มวิ่งเต็มเลี้ยงบอลใช้ได้ความอึดสูง นะครับ play style สีทองอันนี้มันบอกทุกอย่างครับมีวิ่ง มีปอดด้วยนะครับแม้มันไม่มี skill ยิงอื่นนอกจาก power shot แต่ว่าวิ่งไม่มีหมดด้วย work rate high high ของเขาเหมาะจะเล่น 4-3-2-1 กลางตัวสอดแล้วก็เป็นกองหน้าที่วิ่งป่วนได้ไม่มีหมดนะครับ เพราะว่า aggression เยอะด้วยนะใช้บี้กองหลังที่แบบค่า compose น้อยได้ด้วยนะเรียกว่า แพงแน่ๆนะในเบสนะครับ เดียโก้มิลิโต้เท้า4 skill move ไม่ดีเท่าไหร่มาแนวแบบว่าเพื่อนชไนเดอร์นะปีนั้นมันมิลิโต้ก็โหดจริงๆนะครับ แต่ skill move 3 work rate ดีไม่เป็นไรเป็นหน้าตัวจบอยู่แล้วนะครับก็ถ้า status แบบนี้ก็ยังอาจจะไม่สุดมากถูกไหมเพราะว่าความคล่องน้อยถูกไหมครับ agi น้อย balance น้อย playstyle เป็นหม่งเนี่ย ผมบอกแล้วว่า playstyle หม่งทองเนี่ยมันไม่สู้ playstyle โดดแย่งหม่งทองเพราะว่า อันเนี้ยถ้าไม่ได้หม่งก็ไม่มีประโยชน์เลยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะ มิลิโต้บอกว่าข้างไม่เท่าไหร่นะครับคอมพานีมาพร้อม playstyle สีทองและคูณที่แบบยอดเยี่ยมสำหรับเซนเตอร์มากๆแล้วก็มีอันอื่นๆด้วยมี power shot ด้วย มันถ้าใครจำได้มันมีปีหนึ่งที่แมนซีเนี่ย ลูกชี้ชะตาเนี่ย คอมพานีทำท่าจะยิงแล้วกุนอาเกโร่ยกมือบอกยายายาแล้วคอมพานีซัดตูมเข้าไปหายเสียบคานนะครับลูกนั้นนี่ทำให้แมนซิตี้ชนะได้ สงสัย EA จำแมตช์นั้นได้เลยใส่ power shot ให้แบบเอ๊ะผมไม่แน่ใจตัวเก่ามีหรือเปล่านะแต่ว่า ปีนั้นเนี่ย โหแล้วดูดิมีหม่งมีโดดสูงมีแท็กคูณทองโหดแน่คอมพานีตัวนี้นะครับแล้วไอ้ลูกยิงลูกนั้นเนี่ยผมว่าก็ทำให้เขามี power shot สอดมายิงอะนะยิงเลสเตอร์นะ นั่นแหละก็ เห็นตอนนี้ฮีโร่มัน bug นะมันลงไม่ค่อยได้มัน bug เอาลงเล่นไม่ได้แต่ว่าแหม ตึงจัดๆนะครับสำหรับคอมพานีหลุยมานูเอลเซซ่าคอสตาตัวนี้เพิ่ม playstyle ติกิตาก้าสีทองใช่ไหม ตัวนี้ก็ work rate ไม่ดีแล้วหนึ่ง stat ยิงน้อยแล้วหนึ่งวิ่งก็ไม่ได้เร็วมากนะครับการเลี้ยงก็ถือว่าพอได้นะ playstyle ดีแหละแต่ว่า น่าจะคนน่าจะไปสนใจชไนเดอร์กันหมดละถ้าแบบมาทรงนี้นะเพราะว่าด้วย work rate ด้วยเท้าด้วย skill move นะครับ เปาโรฟูเต้ผมวิเคราะห์ไปแล้วนะเมื่อต้น stream ตอนเปิดได้คือ boost skill move มาเป็น5ดาวเลยเนี่ยน่าจะแพงเพราะว่าตัวเก่า 300,000 ตัวนี้ skill move 5ดาวน่าจะพุ่งทะยานไปเกือบล้านหรือไม่อาจจะถึงล้านก็ได้นะครับฟูเต้เก่งอยู่แล้วลิทมาเน่นเหมือนเดิมครับ ไม่มีวิ่งไม่มีเลี้ยงวิ่งช้านะครับแล้วก็ status ยิงก็ไม่ได้สูงมากถูกไหมครับเลี้ยงกันไปกลับไม่ค่อยดีอีกเพราะฉะนั้น พ่อหนุ่มที่พาอาแจกคว้าแชมป์ยูฟ่าคนนี้ก็น่าสงสารมากนะครับสำหรับในเกม สตีฟแม็กมานามานมาเพราะ control sprint สีทองเท้า4 skill 4ดูน่าจะมีราคานะแม็กมานามานเปลี่ยนได้หลายตำแหน่งวิ่งเร็ว นะบางคนอาจจะไม่ชอบที่มันยิงไม่ดีแต่ว่าก็จ่ายบอลพอได้เลี้ยงพอได้เลยแล้วอึดด้วยนะ playstyle control sprint ทองมันโกงในการเผาเครื่องริมเส้นอยู่แล้วนะครับ โลซิกสกี้มีแทงสีทองเนี่ยวิ่ง 85 เท่าๆกันกับชไนเดอร์แต่ชไนเดอร์เท้า5 skill 5แม้ว่าจะ work rate ดีกว่า แต่ผมว่าชไนเดอร์น่าจะเก่งกว่านะครับเพราะว่า playstyle ทองของชไนเดอร์มันเยอะมากแล้วก็ playstyle สีเงินมันเยอะมากแล้วเทียบกับ status ตัวต่อตัวเนี่ยผมว่าชไนเดอร์ดีกว่าแม้ว่าจะเสียเปรียบเรื่อง work rate นะเพราะว่าเท้า skill move ด้วยนะครับ ดีมิท่าเบอร์ปาตอฟยังคงเรียกว่า boost มานิดหนึ่งเท้า4 skill 4แล้วแต่วิ่งยังไม่ boost ให้เขาเท่าไหร่ วิ่งยังไม่ boost ให้เขาเท่าไหร่แล้วมาเปลี่ยนลีกไปเป็นบุนเดสลีกาด้วยนะครับ ก็ ถ้าจะใช้แผ่นตัวพักชิ่งบอลเนี่ยผมว่าได้แต่ว่าถ้าใช้วิ่งครับเข้าฮอตเข้าอะไร แอบวิ่งช้านิดนึงนะครับ คือ playstyle วิ่งไม่มีเลยแล้วก็เลี้ยงไม่มีเนี่ยมีจับบอลทองก็จริงแต่ว่าจริงๆเบอร์บาตอฟเป็นคนเลี้ยงดีนะให้เขาซักสีเงินก็ไม่ได้นะครับก็ยังเรียกว่าไม่ดีเท่าไหร่เบอร์บาตอฟ นะมันไม่ดีเท่าไหร่น่าเสียดายนะ กิลลี่นะครับกิลลี่ก็มีโอ้ playstyle เยอะนะครับอันนี้ผมว่าน่าจะดีหน่อยเท้า4 skill 4เอาง่ายๆน่าจะเล่นง่ายกว่าเบอร์บาตอฟอ่ะนะ เลี้ยงดีอึดเร็วแล้วก็ความคมไม่ได้แย่มากใส่ hunter ได้ เจซี่ดูเด็กมาพร้อมกับพลังล็อกเตอร์ออกโตปุสมือปลาหมึกจริงเปล่านะครับปลาหมึกอย่างในรูปจริงเปล่านี่จะไปลองกันเองนะไม่มี playstyle เลย นะ โซชาอดีตโค้ชแมนยูนะครับขวัญใจตัวสำรองจอม super sub ลงมาทีไรยิงได้ตลอดนะในยุคของเขาเท้า4ก็เป็นแนวเข้าฮอตนั่นแหละนะครับใส่ hunter ก็น่าจะพอคมอยู่ นะเรื่องจ่ายไม่ดีไม่ได้เรื่องนะครับเลี้ยงก็น่าจะเฉยๆ แต่ว่าจับบอลแรกดีนะครับจับบอลแรกดีมากอันนี้ถามว่า playstyle นี้มันดียังไงเวลาเรายัดบอลแรงเข้าไปกดปั่นกดจ่ายเข้าไปมันจะขึ้นอันนี้นะทำให้นักเตะเนี่ยจับบอลไม่ค่อยสะดุ้งเท่าไหร่ นะครับมีลูกชิปไม่มี skill ยิงอื่นมีจ่ายบอลด้วย นะก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ นะลิเคนนะลิเคน เท้าเหมือนกันเท้า skill move เหมือนกันเลยนะไปมี playstyle ชิปทองแล้วไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับ ก็วิ่งกลางๆยิงกลางๆเลี้ยงไม่ดีเท่าไหร่จ่ายเฉยๆความอึดไม่ดีตัวนี้ข้ามครับ เฮนมาโก้คานูนะเพิ่ม skill move มาไม่ยอมเพิ่มเท้า สูง6 ฟุต 5 work rate ไม่ดีวิ่งไม่ดีนะครับยิงพอได้อยู่นะแต่ว่าความอึดไม่ดีเท่าไหร่เลี้ยงไม่ดีเท่าไหร่จ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ playstyle วิ่งไม่มี control sprint ไม่มีมีเน้นแต่ยิงอย่างเดียวอะจับในอากาศรอจบอย่างเดียวแถมไม่มียิงปั่นด้วยนะครับก็ ตัวยิงอย่างเดียวไม่น่าใช้เท่าไหร่นะครับยอนอาเนลิเซ่ ยอนอาเนลิเซ่ด้วย power shot ทองฟรีคิกทุ่มไกลไม่มีพลังเกมรับอะไรเลยแต่เพิ่มเท้ามา3ตัวที่มันไป evo ได้ตอนนี้เนี่ยมันดีตรงมันเร็วนะครับแต่ว่าอันนี้มันดีตรงมันเท้า3ก็ถือว่าใช้ได้นะครับดีขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยัง เทียบกับแบ็คตัวอื่นๆก็ยังไม่ดีมากอย่างแคปเตอร์บิยา evo ตัวเก่ายังดีกว่าถูกไหมครับยังดีกว่า แต่ถ้าแฟนหงอยากใช้ใช้ได้แล้วมันเท้า3แล้วนะครับ รามิเลส skill move 4เท้า3 work rate high high รามิเลสนี่ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าโหดนะครับ ความเร็วขนาดนี้เนี่ยใส่สมอได้สบายแล้วอึดแข็งนะครับเรียกว่าเลี้ยงดีเร็วเติมไปยิงได้เป็นกลางตัวรับแนววิ่งทั่วสนามนั่นเองนะครับมีสมอตัดบอลดีแบบกองเต้แต่วิ่งเยอะกว่า มีชิปมีแล็คคูนเสียบมีปอดไม่มีวันหมดอ่ะ ก็แพงอยู่แล้วลามิเลส คนที่ไม่มาเนี่ยผมพอจะเข้าใจได้นะครับอันนี้เป็นเบรสลี่แล้วก็ตามน้ำทุกคนไม่มีอะไรนะ skill move work rate เป็นปีกตัวรับดู work rate ดิ work rate เป็นกลางรับนะครับก็ ต้องข้ามเลย แต่คนที่หายไปหลายคนนะก็ไม่ว่าจะเป็นมาคิซิโอยาย่าตูเล่เนี่ยผมเข้าใจได้เลยว่าทำไมหายเพราะถ้ามันมามันน่าจะเก่งเวอร์อ่ะเดี๋ยวปิดด้วยบอลหญิงนะมีเกเบอร์ เคปเลอร์นะไม่ใช่เกเบอร์ เคปเลอร์นี่ CM โห status ดีเลย status ดีเลยนะครับเท้า skill move ดีพลังเกมรับก็ดูดีความอึดนิดหน่อยติดความอึดนิดหน่อยแต่ที่เหลือดีหมดเลยวิ่งเร็วด้วย นะ play style ตึงๆนะมีจ่ายบอลแทงเป็น killer pass ดี แต่ผมไม่ค่อยชอบนะผมชอบอึดกว่านี้หน่อยนะบอมปาสเตอร์ ปอดมาอีกแล้วนะครับไอ้พวกอึดแล้วก็ยิ่งอึดอีก จ่ายดี เลี้ยงดี นะครับแล้วก็ โอ้ defense ก็ดีการ์ดบอลหญิงยิงก็ดีเท้าก็ดีโอ้โห ตัวนี้ถ้าได้มาก็ต้องบอกว่าใช้ได้แน่ถูกไหมใช้ได้แน่ นะครับแม็กมันใส่อะไรอ๋อแม็กมันผมลืมบอกใครมีผมก็ใส่ hunter เลยครับเอาวิ่งให้มันสุดไปเลยด้วย control sprint นะครับโอ้ใบนี้ดีนะครับถ้าได้มาน่าใช้อยู่แล้วมาดูทางฝั่งของอเล็กสกอตเงินเท้า4นะครับใบนี้ อยู่พรีเมียร์ลีกหญิงใช่ไหม โอ้โห ก็วิ่งเร็วแล้วอะเท้า4แบ็กก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับแล้วความเร็วขนาดนี้ defense มันล้นๆอยู่แล้ว stamina เหลือๆก็ถ้าให้มันได้เถอะนะครับมันก็น่าเล่นอยู่แล้วนะครับแล้วมันแรงไม่หมดอะ stamina 86แต่เป็นมีปอดสีทองเงี้ยไม่มีทางหมดครับมีแลคคูณเงินด้วยโอ้น่าเล่นครับตัวผู้หญิงน่าเล่นเกือบหมดอะยกเว้นกองกลางถ้ามีอยู่แล้วเดยองก็น่าจะไม่ได้สนใจใช่ไหม อ่ะ ผมก็อัดคลิปให้ดูประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านเม้นต์ในไลฟ์แต่ผมไปเปิดแพ็คในไลฟ์อ่ะ3แพ็คแต่ผมขอเปิดในคลิปนี้สักแพ็คหนึ่งให้ทุกคนดู ให้คนที่แบบว่าดูคลิปย้อนหลังดูแล้วกันนะครับ แต่ในไลฟ์เดี๋ยวเราไปทำกันให้หมด อ่ะผมมี การ์ดดำที่แบบว่าไป loop 78 บวกมาได้ก็พอจะมีตัวละนะพอจะมีตัวจากการ loop ฟื้นมาบ้างละ ก็ย่อยเลยนะย่อยเลย นี่ย่อยเลย ผสมผสมไป ผมมี 83 เยอะเห็นไหมมันเกิดจากการ loop นะครับ <coughs> ทุกคนต้องไม่ loop อ่ะ ถ้าทุกคน loop เนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็ได้ตัวมาแบบ คืนมานะใน78 บวก พยายามถั่วๆเอา ผมก็ อาจจะใส่ 83 ผสม 84 นะผมยังไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้ rate เท่าไหร่แต่ว่าซองนี้ ยอมรับเลยว่าอยากทำให้ครบอะ จนกว่ามันจะไม่มีให้ทำครับ นะ ก็ ใส่เลยนะครับใส่เลย อันนี้คือแล้วแต่เลยนะว่าเรามีการ์ดดำกี่ใบ นะเรามีการ์ดดำเยอะเรา rate สูงเราก็ลด rate พวกการ์ดทองเอานะครับอ่ะทำให้ดูซองหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวไป ผมขอไปคุยกับคนดูในไลฟ์ก่อนนะครับ มา เรียกว่านักเตะที่เข้ามาใหม่ก็ถือว่า มีน่าใช้หลายคนน่ะถูกไหมน่าใช้หลายคน แล้วก็ผมเตือนหน่อยว่า global พวกแพ็คพวกนี้พยายามดูตลอดนะอย่างแพ็ค promo เนี่ยมันมีแพ็ค30 coin เนี่ยที่มันแบบโอ้โหมีนักเตะตั้ง10 rare นะอย่าลืมเปิดนะคุ้มๆเลยแพ็คนี้คุ้มๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่คือผมเกลือไง <laughs> แต่ว่าถ้าทุกคนเปิดอ่ะมันดูทรงจะคุ้มเยอะนะครับนี่เห็นไหม พวกนี้ก็คือเอาไปย่อยเป็น ไอ้นี่ได้เป็น78บวกได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะรีบเปิดให้นะคลิปจะได้ไม่ยาว จริงแล้วไม่ต้อง quick sell อ่ะไปย่อยต่อคุ้มนะครับคุ้มแพ็คหนึ่งประมาณ 3,000 นะไป สีมาไหมไม่มาอีกแล้ว แต่ไม่สนหรอกผมจะไปเปิดให้หมดครับอาโนรู rate ไม่ถึงครับข้ามเลย ขอให้ได้การ์ดดำพอใช้ได้ ไม่ได้อีก แตกนะครับอันนี้แต่ไม่เป็นไรนะ ยังไงก็ทำนะยังไงก็ทำก็เดี๋ยวลาบอสก้าซ้ำผมไปทำกับคนดูในไลฟ์ยังไงขอบคุณที่รับชมนะผมเปิดฮีโร่ให้ดูไปหมดแล้วช่วงต้น stream ต้นคลิปเนาะเจอกันคลิปหน้าครับ